ภาวนาดีๆ อย่าว่าแต่ไม่เห็นแก่ตัวเลยนะ ไม่เห็นว่ามีตัวด้วยซ้ำไป สิ่งที่เรารู้สึกเป็นตัวเราตัวเรานะมันแค่ความฝันนะ พอตื่นขึ้นมาก็หายหมด เนี่ยถ้าภาวนานะเราจะเข้ามาถึงตรงนี้ อันแรกภาวนาแล้วใจสงบ อีกอันภาวนาประณีตขึ้นไปเรียนรู้ความจริง ของร่างกายจิตใจ มันมีอยู่เหมือนความฝันเท่านั้นเอง วันหนึ่งก็หายไปหมด คิดถึงคนสมัยก่อนนะรุ่นปู่ย่าตายายหรือรุ่นสูงๆขึ้นไปอีก ตอนเขามีชีวิตอยู่เขาก็เหมือนพวกเราอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจนะ บางคน สะสมสมบัติไว้มากมายนะบางคนชีวิตลำบากอดอยากอะไรนะแต่ละคน ไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายที่เหมือนกันก็คือ ทุกคน ไม่มีอะไรเหลือนะ มีแต่บุญบาปติดตัวไป หลวงพ่อไม่เคยสงสัยนะว่าตายแล้วสูญหรือเปล่าอะไรนะ นั่งสมาธิตั้งแต่เด็กๆนะ เข้าใจอยู่ ถ้าคิดว่าตายแล้วสูญเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ร้ายแรงมากนะ พวกที่ก่อกรรมทำชั่วหน้าตาเฉยทุกวันนี้เพราะมันคิดว่าชีวิตมันมี ครั้งเดียว ตายแล้วก็หมดไปไม่เป็นไรเพราะงั้นชั่วยังไงก็ได้เอาให้สบายให้มีความสุขก็แล้วกัน พวกนี้รู้จักแต่ความสุขอย่างโลกโลกนะ ความสุขที่ต้องอิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่น อย่างต้องรวยถึงจะมีความสุขนะ ต้องมีทรัพย์สินเยอะๆมีรถหรูๆหลายคันอะไรเงี้ย มีแฟน สวยๆหล่อๆมีลูกไร้ๆอะไรเงี้ย เนี่ย ความสุขของคนในโลกนั้นมันอาศัยคนอื่น หรืออาศัยสิ่งอื่นนะ ต้องเห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะ จะต้องเป็นของดีนะ อย่างสัมผัสต้องอ่อนนุ่มสบาย เสียงที่ได้ยินต้องเพราะๆนะ ถึงจะพอใจ งั้นพวกนี้จะแสวงหาความสุขอย่างโลกโลก ภาษาพระเรียกว่าแสวงหากามสุข ความสุขจากการดูรูปนะอย่างไปดูซีรีส์อย่างเงี้ย ความสุขจากการฟังเสียงอย่างไปฟังเพลงเพราะๆถูกอกถูกใจความสุขจากการดมกลิ่นหาน้ำหอมถูกใจมาดมอะไรนะ หาดอกไม้หอมๆมาประดับนะ ความสุขจากการลิ้มรส หาของอร่อยที่ชอบใจมากินนะ ความสุขจากการได้สัมผัส ที่สบายใจ มีความสุขทางร่างกายนะแล้วใจมันสบาย หาเสื้อผ้านุ่มๆมาใส่ ถ้าหน้าหนาวมีเสื้อผ้าหนาๆมาใส่ หน้าร้อนก็ต้องมีเสื้อผ้าบางๆมาใช้อะไรเงี้ย เนี่ยเป็นความสุข จากการ สัมผัสกับโลกข้างนอกนะสัมผัสด้วยตาคือ เห็นรูปสวยๆสัมผัสด้วยหูคือเสียงที่ถูกใจสัมผัสด้วยกลิ่น นะสัมผัสจมูกด้วยกลิ่นนะ สัมผัสรส ด้วยลิ้นนะ เอ๊ะสัมผัสอะไรสัมผัสกลิ่นนะด้วยจมูก สัมผัสรสด้วยลิ้นนะ สัมผัส ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งอะไรด้วยผิวหนังด้วยร่างกายนะ เนี่ยเที่ยวแสวงหากันนะแทบเป็นแทบตายเลย เหนื่อย เวลาจะหาทรัพย์สมบัติมาเพื่อจะมาแลกกับ ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวนะเหนื่อยมากนะ เราทำมาหากินนะถ้าเราทำมาหากินแบบ รู้จักเพียงพอพออยู่พอกินเราไม่ต้องเหนื่อยมากฮะ ถ้าหาเพื่อจะสะสมไปเรื่อยๆเพื่อจะได้มีความสุขอะไรเงี้ย นะความสุขจาก เขาเรียกกามคุณอารมณ์นะ ของพวกนี้ไม่ยั่งยืน ความสุขนั้นประเดี๋ยวประดาวเอง แล้วก็เจอภาระให้เรามากมายเจอความทุกข์ให้เรามากมาย เพราะงั้นคนที่มีสติมีปัญญานะจะไม่หยุดตัวเอง อยู่กับการหาความสุข จากการสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรส กับสิ่งสัมผัสทางร่างกาย ความสุขอย่างนี้สั้นนิดเดียวนะ ไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไร ใจที่หิวความสุขอย่างนี้ เรียกว่าใจมันมี กามตัณหา อยากได้ในกามคุณอารมณ์